อ้าหนูตุจะบอกว่าไอโซ่ไอโซ่มันบอกหนูกาก แต่กูก็กากจริงแหละแต่ว่ามึงก็ไม่ควรว่ากูป้าวะ ฮัลโหลมึงก็ไม่ควรว่ากูเป้าหืมมึงก็ไม่ควรว่ากูเป้ามึงเล่นยิงไม่โดนกูยังไม่ว่ามึงเลยปักฮามึง นี่แน่ ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกรอบเอาอีกรอบ เอาอีกรอบเอาอีกรอบ <laughs> Report เป็นคุณยูชนะก็ดีใจส่วนผมกับพี่เมย์แพ้ ไม่เป็นไรนะคะ ชอบจะมาตอนคุณยูสวนฝั่งนู้น มึงก็กากเหมือนกันนั่นแหละ จริงจริงจริงๆใครบอกหนูกากอะหนูบอกแล้วมึงก็กากเหมือนกันนั่นแหละ ถ้ามึงไม่กากมึงจะไม่อยู่แรงนี้เว้ยเพื่อน